ดินนั้นเป็นดินของกัมพูชา ดูไหมประชาชนของไทย มึงมีตาไหมสนานของมึงมีตาดูไหมแต่ว่าดินของนี่มันทานนี่คือฐานของกัมพูชาทั้งหมด ไม่ใช่ดินของไทยอยู่ไทยอยู่ทางนู่นประมาณ500 เมตร วิธีนี้ เอาทหารมึงมาทำอะไร ทหารสันดานของมึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่ของแดนที่กัมพูชาเนี่ย ประชาชนอยู่กัมพูชาอยู่ทั้งหมดแล้วแต่ว่าแดนที่นี่ คือเป็นแดนที่กัมพูชา 100% จะมึงเอาทหารมึงตำรวจมึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่
แล้วนี่ก็คือบรรยากาศคลิปเหตุการณ์ล่าสุดที่ชายแดนไทยเขมรนะ
ដោយសារហត់ហើយបងប្អូនហត់ហត់ហត់គេមកយកដីខ្មែរទៅបាត់គ្នាទេគ្នាវាច្រើនណាស់បាទគ្នាវាច្រើនណាស់
ฮ่าปัญหาไม่จบไม่สิ้นเขตแดนประเทศไทยแท้ๆแต่คนเขมรกลับไม่ยอมซะงั้นเบ้อเบ้อ
មកយកដីយើងអស់ហើយក្រសួងការពារឆ្លើយថាស្ងាត់ស្ងាត់យ៉ាងម៉េចក្រសួងការពារជាតិថ្ងៃទី25ខែ8គេមកយកដីពួកខ្ញុំអស់ហើយយកមកដីពួកយើងអស់ហើយ
เฮ้ยแสบแก้วโห นี่ทหารไทยกำลังทะเลาะกับนกเอี้ยงอยู่หรือไงวะเนี่ย
ខ្ញុំ
ทหารไทยน่าจะแกล้งเอาไม้กระแทกปากสักทีสองทีนะจะได้เงียบสักที พี่เหมียวเพ่สมมติว่าพี่เหมียวนี่เป็นทหารพี่จะทำยังไงกับพวกนกเอี้ยงเพ่กูก็อาจจะปัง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 อุ้ยปืนลั่น เดี๋ยวไอ้พวกนกเอี้ยงมันก็แตกลังไปเองแล้วทำไมทหารไทยเราไม่ทำล่ะเพ่เฮ้ยมันทำได้ที่ไหนล่ะทหารไทยของเราเพชรทหารสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษกับนกเอี้ยงนี่ล่ะเพ่ ช่างเถอะเดี๋ยวก็ดูกันต่อไป
25ខែ8ម៉ោង2កន្លះថៃមកឈ្លានពានខ្មែរឈ្លានពានខ្មែរស្រស់ស្រស់
เฮ้อกูละสงสารทหารไทยแท้จริงๆ กูว่าในใจพวกเขาอยากให้ตรงเนี้ยเป็นโกโก้ครันช์สักจุดหนึ่ง มันจะได้เงียบสักทีไม่เบื่อ
ច្រើនណាស់មើលហើយប្រជាជនមកតវ៉ាប្រជាជនមកតវ៉ាពីប៉ុតដាចការអំពៅយកអស់ហើយ
เฮ้ยแสบแก้วหูไอ้พวกนกเอี้ยง มึงจะตะโกนอะไรกันขนาดนั้น แหกปากซะขนาดนี้สงสัยต้องกินลูกแก้เจ็บคอแล้วมั้ง ลูกอมแก้ไอเหรอเพ่เฮ้ลูกปืน
มาเอาที่ของใครทองเขมรได้ยังไง มาเอาทั้งวันเลย มาเอาทั้งวันเลย
ตรงนี้มันเทกู
អូនឈឺចាប់ណាស់អ្វីដែលខ្ញុំខឹងហេតុអីក្រសួងការពារជាតិផ្សាយស្ងាត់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 ត្រង់ណាក្រសួងការពារជាតិជួយមើលជួយផ្សាយនងច័ន្ទថ្ងៃទី24ថ្ងៃទី25ខែ8ម៉ោង2កន្លះជួយមើលឈឺចាប់ហ่ะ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 ខ្ញុំស្រែកចង់ខ្យល់ហើយបងម៉ែបងប្អូនឈឺចាប់ហ่ะឈឺចាប់ហ่ะឈឺចាប់ហ่ะឈឺចាប់ណាស់ឈឺចាប់ណាស់
พี่เหมียวเพ่เขาจะตะโกนหาพระแสงเลเซอร์อะไรนี่ อ๋อ เขากำลังสร้างภาพถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอะไรเพ่เขากำลังสร้างภาพถ่ายคลิป ให้ชาวโลกได้เห็นว่าทหารของประเทศไทยนั้นกำลังบุกรุกดินแดนเขมรของเรา แล้วประชาชนเขมรห้ามมอยดำๆของเรานั้น ตาดำๆเพ่อ๋อขอโทษใช้คำผิด แล้วประชาชนเขมรตาดำๆของเรานั้นก็ได้ออกมารวมตัวเพื่อปกป้องตัวเองจากการรุกรานของพวกโจรเสียมที่จะเข้ามายึดแผ่นดินเขมรของเรา เรื่องนี้ต้องเข้าหูโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์แน่นอนแล้วโดนัลด์ทรัมป์นี่เป็นอะไรกับเขมรตอนนี้เพ่อ๋อ เป็นพ่อไม่เขมรละมั้ง เห็นมีอะไรอะไรก็จะฟ้องคุณพ่อทรัมป์หมดไม่เบอ โดยคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หนุ่มเขมรได้ถ่ายเอาไว้นะ แล้วก็เอาลงในโลกโซเชียลเขมรพร้อมกับที่เขานั้นก็ได้บอกกับชาวโลกว่า พวกโจรเสียมจะยึดแผ่นดินของเราอีกแล้ว แล้วในคลิปนั้นก็เป็นเหล่าชาวบ้านชาวเขมรที่รวมตัวกันต่อต้านทหารไทย ที่ทหารไทยนั้นจะวางลวดหนามมานะ เพื่อไม่ให้คนเขมรอย่างพวกเรานั้น เดินทางกลับไปในแผ่นดินของเรา ทั้งที่ความจริงแล้ว พื้นที่ตรงนั้นมันอยู่ในเขตพื้นที่ประเทศไทยนะ แต่คนเขมรก็ตีมึนบอกว่ามันคือที่ดินของเราตั้งแต่สมัยโคตระพ่อ โคตระแม่ได้มาบุกเบิก ถางหญ้าโค่นต้นไม้สร้างบ้านเรือนอยู่กันนะ ทั้งที่ความเป็นจริง พวกโคตระพ่อแม่ของพวกเขานั้น ก็ได้บุกรุกที่ดินของประเทศไทยอยู่มาเนิ่นนานแล้ว จะไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป ลาดเท่าไหร่ก็ไม่ลง ฮะ ต่อให้ทางประเทศไทยนั้นทำเรื่องประท้วงเท่าไหร่ แต่เขมรก็ตีมึนไม่สนใจต่อไป และหนำซ้ำยังพาคนเขมรรายใหม่ๆ มาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เรื่อยๆอะนะ จากบ้านไม่กี่หลังก็กลายเป็นหลายหลัง จากบ้านหลายหลังก็กลายเป็นหมู่บ้าน พอคนมากขึ้นก็ต้องการพื้นที่ทำกินมากขึ้น แล้วพวกเขานั้นก็รุกพื้นที่ประเทศไทยเข้ามาเรื่อยๆอะนะ จนถึงวันนี้ที่ประเทศไทยของเรานั้นเอาจริง โดยการให้ทหารนั้นกั้นพื้นที่เขตแดนที่เป็นเขตแดนของเราเดิม ที่พวกชาวบ้านชาวเขมรนั้นยึดเอาไปกลับคืนมา โดยการที่ทหารไทยนั้นได้เอาลวดหนามหีบเพลงเอาไปกั้นพื้นที่ของเราเอาไว้อะนะ แต่การกั้นเขตแดนครั้งนี้ไม่เหมือนกับที่ผ่านมา ก็เพราะว่าแต่ก่อนนั้นชาวบ้านฝั่งเขมรไม่กล้าขนาดนี้มาก่อน แต่ครั้งนี้แปลกๆ แปลกก็ที่ว่าชาวบ้านนั้นช่างกล้าซะเหลือเกิน ชาวบ้านกล้าที่จะใช้กำลัง กล้าที่จะมีปากเสียงกับทหารไทย จากก่อนหน้านี้พวกเขาไม่กล้าเลย แล้วก็เงียบเป็นเป่าสากนะ แต่พอเราดูคลิปไปดูคลิปมา เราก็จะเห็นว่าในคลิปนั้น มีทหารเขมรปะปนมากับพวกชาวบ้านด้วย แล้วที่แปลกก็คือ เหล่าชาวบ้านเขมรที่กำลังปะทะกับทหารไทยอยู่นั้น ทหารเขมรกลับนิ่งเฉย ไม่ทำอะไรเลยอะนะ ได้แต่ถ่ายคลิปวิดีโอ หรือว่าเราทหารเขมรนั้นกำลังจัดฉากสร้างหลักฐานอะไรอยู่ก็เป็นไปได้อะนะ แล้วก็เอาคลิปอะไรแบบนี้ไปบอกกับคนทั่วโลกว่า ชาวบ้านเขมรของเรานั้นโดนพวกโจรเสียม บุกรุก ยึดที่ดินอีกแล้ว ชาวโลกช่วยเราด้วย คนทั่วโลกช่วยเราด้วย โดนัลด์ ทรัมป์ช่วยด้วย UN ช่วยด้วย จีนช่วยด้วย ญี่ปุ่นช่วยกูด้วย ใครก็ได้ช่วยเราด้วย พวกโจรเสียมจะยึดแผ่นดินของเราแล้ว บ้าบอจริงเจียว เฮ้อ พื้นที่แผ่นดินแต่เดิมของพวกตูแท้ๆ พอปล่อยละเลยให้พวกนกเอี้ยง นกคุมลีอยู่ พอนานไปนานไป พวกเขาก็คิดว่ามันเป็นแผ่นดินของเขาซะงั้น พอไล่ที่ก็ทำเป็นร้อง ก็ทำเป็นโอดโอย ก็ทำเป็นโมโห แล้วก็บอกว่านี่คือที่ตู นี่คือที่เขมรของตู แต่ก็ว่านะ นี่มันคือศิลปะวัฒนธรรมของเขา เออ ศิลปะวัฒนธรรมอะไรเพ่ ศิลปะวัฒนธรรม ตอแหล ตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จ เขมรโบราณนั่นเอง กูก็ใจดีให้พวกคุณมึงเข้ามาอยู่ เพราะกูรู้ว่าพวกคุณมึงไม่มีที่จะไปไหน เพราะสถานการณ์ตอนนั้นบ้านเมืองคุณมึงก็บรรลัย มึงไม่มีที่ไป กูก็ให้มึงอยู่ เพราะกูสงสารมึง แต่มาวันนี้พวกคุณมึงกำเริบเสิบสั่น ที่กูให้มันอาศัยอยู่ มึงบอกว่าเป็นที่มึงเฉย กูก็ไม่ว่า ไม่แก้ปัญหา ปล่อยให้เลยตามเลย มึงก็เลยยึดที่กูเฉย สันดานเขมร แล้วพอมาวันนี้กูจะมาทวงคืน พวกมึงก็มึน ทำหน้าทำตาจะร้องเฉย แผ่นดินนี้มันคือที่ของกู ออกไปเลย ถ้ามึงทำเฉย มึงเฝ้ารากมะม่วงแน่มึง ไอ้เขมร กลอนอะไรของพี่นี่ กลอนสี่สถุล สัมผัสนรกเขมรโบราณ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ มีง ปะปะปะ